ได้เพื่อนไทยก่อน อ่างอยู่อ่างอยู่จะเข้ามา โอ้ สาม ประมาณ15 ถึง 20 เมตรเดาๆได้เนี่ยต้องไปอ่านตรงป้ายข้างหน้า ความสูงของน้ำตกนี่15 ถึง 20 เมตรได้ บ่รู้ว่าเสียงบ่สิเข้าไปบ่เด้อที่ได้ยินบ่ว่าเสียงน้ำตกมันดังแฮงครับ ไป ไปเดี๋ยว ไปเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ไป ออกมาแดดออกมาแดด ได้ปะ สุดยอดสุดยอด โอเค โอเคครับผม สำหรับทริปนี้นะครับอุทยานแห่งชาติภูเวียงผาชมตะวันน้ำตกตาดฟ้าครบในอุทยานแต่ว่าร้านกางเต็นท์ไม่ได้ไปสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับถ้าอยากมาเจอหมอกผมแนะนำเอาจากพฤศจิกาไปชัวร์ มกราพฤศจิกาหนาวจะจัดเลยแนะนำให้มาช่วงนี้จะได้เจอแน่นอนกับบรรยากาศแสนดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับเก็บภาพเก็บบรรยากาศฝากเพื่อนๆแล้วฝากไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตรงนี้ติ้ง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  ช่องนุนิสายเลาะนะครับแล้วเจอกันทริปหน้าอุทยานไหน ติดตามกันครับ ขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนน้องๆนะครับที่ร่วมชะตากรรมด้วยกันทริปนี้ ลาไปก่อนครับผม
การเดินทางของผม ไม่มีที่สิ้นสุด ไป
โอเคครับ
ลุงไม่ท่าเนี่ย
เรียบร้อย
ไอ้มืดเนี่ย
สาวแกงเขา